สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้จีจี้เป็นพิธีกรของคลิป CHAISORO นะคะ
พิธีกรใหม่เรา ดีกว่าคนเก่าวะ เอะอะแม่งจะแต่งตัวหล่ออย่างเดียวนี่ต้องอย่างนี้
นี่
จัดเต็ม
อย่างนี้
แต่งหน้าอย่างเงี้ยโอ้โห
มื้อนี้ซิมาเล่นเกม ชื่อเกมว่ากินของเก็บอาการ
เนื้อ
ก็จะให้แบบอีสแบบของกินแบบมีรสชาติเปรี้ยวรสชาติแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเล่นลิ้นอะไรโอ้ย
ไม่เอาคนเก่าแม่งพูดกันกูไปจับ
เฮ้ย
เห็นฮะ
อะไรอะไรมึงอะไร
อะไร
ไม่หยัง
มึงทำอะไรครับน้องเขาเนี่ย
พิธีกรใหม่กู มึงไม่ต้องเป็นวันนี้ กูมึงไม่ได้เป็นมึงเล่นอย่างเดียวแต่งตัวหล่อเดี๋ยวนี้ติดหล่อไอ้สัตว์
จะไม่ต้องพูดสคริปต์ไง
มีพิธีกรแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกูจะได้ไปพัก
ไม่ได้
มาเล่น
มาเล่น
เข้าเลยเป็นพิธีกรแทนพี่ไปเลย
ใช่ก็เป็นแทนมึงอยู่แล้วไม่ใช่ นี่ไม่ได้เป็นคลิปผมให้เป็นตลอดเลยด้วย
ไม่ตลอดเลย
ผมจะเป็นตลอดเลยด้วยแล้วมึงก็มาเล่น
มาเล่นตลอดเลยพี่
แต่ละคลิปที่กูไปลงเล่นเองกูโดนทุกคลิปเลย
ใช่หันมามองผมบ้างดูทุกคลิปช่วงนี้เป็นไงนี่ผมนี่ตอนนี้
จะแต่งซะฮาเลยโอ้ยแล้วคนจะดูพวกพี่ไหมเนี่ย
โอเคเดี๋ยวให้น้องเขา
ต่อเลยจ้า
ต่อเลยจ้า
มื้อนี้เกมชื่อว่ากินของเก็บอาการ ให้ซุมไอเนี่ยกินของที่มีรสชาติแบบเป็นแบบเผ็ดเปรี้ยวแบบโคตรโพแบบม่วงแป้งอ่ะ
อะไรนะ
นี่ไงเป็นไงเป็นไงเป็นไงยังขำเลย
โอ้ยอลังการงานสร้าง
อลังการยิ่งใหญ่ นี่ เอาเลยนะ
วิธีการเล่นเด้อค่ะที่ให้จับฉลากคนหนึ่งเป็นคนที่ปิดตาทายว่าผู้ใดกินของเปรี้ยวของเผ็ดส่วนคนที่เหลือเนี่ยสี่คน
พูดผิดใช่ครับพูดผิดแล้วจะฉลากคนหนึ่งไปเป็นคนตายอีกสี่คนเป็นคนกิน
ถึงแล้วมึงฟังมาหูเรื่อง
เออกูเรื่อง
เอาต่อเลยก็เลย
น้อง
ส่วนสี่คนที่เหลือเนี่ยตกลงกันว่าผู้ใดเนี่ยเป็นคนกินที่กินไปต้องเก็บอาการแบบมิดจัด
มิดจัดคืออะไร
แบบมิดอิมซิมน่ะ
มิดคือเดี๋ยว ซิมเคลียร์มิดจัด มิดจัดยังไม่เคลียร์หนูไปอิมซิมแล้ว
คือแบบมิดอิมซิมมิดอิมซิมก็คือแบบมิดแบบบอยไผ่รู้นะว่าจะของกินไป
ใครรู้
เดี๋ยว
ใครรู้
พอกินไปแล้วซีให้คนที่ปิดตาพอเปิดตาออกมาให้ทายว่าผู้ใดเป็นคนกินมีเวลาให้ทายอยู่ 1 minute
กูลุกครึ่ง
แน่นอนคนทายทายผิดก็ถึงกินถ้าทายถูกสี่คนที่เหลือเป็นคนกิน
โอเคมึงเข้าใจไหม
เออเข้าใจเปล่า
โอเค
เต้นได้หรือเปล่าถ้าเต้นไม่ได้นี่เป็นพิธีกรไม่ได้นะ
มึงจะสเต็ปไหนอีกอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงต่อเลย
เฮ้ยเป็นไงมี เป็นไงล่ะ
โอเคเดี๋ยวยังไงต่อเริ่มเล่นเลยไหมหรือยังไง
ไปเริ่มเล่นเลยค่ะไปโก เพียน้ำมะนาว
เพีย น้ำมะนาวเนี่ยน้ำมะนาวเพียคือเนี่ยอ๋อ
เพียน้ำมะนาว
โอ้ยเปรี้ยวจี๊ดโอ้ยเปรี้ยวจี๊ด
คอย
แมนบอ
แมนยู
อ๋อแมนยู ไม่ใช่แมนยู
แมนบอแมนแมนยูบอแมนแมน
บอแมนยูแมนยู
บอแมนโอ้ยเนาะ โอ้ยจับแม่
คิ้วหรือปิงก่อนเฮ้ย
แซว
แซวมาดู
เราบูลลี่ค่อยได้ดิ
บุลี่อ่ะ
โดนแล้ว
เออ
โดนแล้ว
เออจับแม่
อ่ะฮะค่อยเปิดพรุ่งนี้
เปิด
พรุ่งนี้เหรอ
ก็รอ6 โมงอ่ะ
เออก็ได้ รอไปเนี่ย
เฮ้ยไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เปิดเลย
โอ้
โมกอะไร
ก็ลุ้นค่ะ
ไงกระหม่อมก็บางตบก็ดังดัง เป็นไอ้ยาไม่กล้าตบ
ตกลงใครสกิน
ใครกิน
คนเก็บอาการอยู่
ไตแล้วกันไตไต
ไตอ่ะโอเค
เปิดตาค่ะ แม่ผู้ใดกินเนาะไปเนี่ย
ไอ้นี่ชอบเก็บอาการ ยิ้มยิ้ม เนี่ย นี่ไตไอ้ไต ไอ้ไตยิ้มอีกแล้ว
เอาไป
ผิดค่ะ
นี่เหรอ
น้ำลายสอออกมาเลยจะกลืนก็ไม่ได้ขันอยู่ฝั่งเนี้ย
น้ำมะนาวเข้ามาจมูกเนื้อ
โยกโยกไปนะ
กลึบเข้าไป
กลึบ
กลึบ
เป็นจังไง
ไม่ต้องเกมมึงเป็นคนตาย
เกมมึงไปวะ
ไม่ได้ร้องเพลงทั้งวันอ่ะ
เดี๋ยวค่อยให้เจ้าแก้ตัวอีกรอบนึง
แก้ตัวแล้วมาซ้ำเนี่ย
แก้ตัว
ไตอ่ะได้
ก็เดี๋ยวผมกินอีกรอบก็ได้
ได้ยินเสียงมือทางนี้ นี่ทำหน้าแปลก
กูอยากกินนอก
ไอ้กล้อง ไอ้กล้อง
บอแมนจ้า
ใครวะ โอ้ยสัตว์เอ้ย
อะไรเหี้ยเนี่ยกูวิเคราะห์สนานเลย
แก้ตัวเรื่องมาซ้ำเนี่ย
เนี่ยเสียงเพราะแน่พี่อ่ะร้องเพลงอ่ะสุดยอดพี่ต้าสุดยอดมาก
เก่งมากพี่
ไม่ใช่
เก็บ
เกี่ยวกันเฮ้ยพอแล้วไม่ต้องเก็บแล้วพอไป
ยกมาเนี่ยโอ้
หรือเข้าไป
พี่เป็นอะไรเรือเปรี้ยวชอบกอด
เฮ้ย
นี่เบิ้งเบิ้งเออก่อนไป
ไปหายเปรี้ยวแล้วเฮ้ย
รอบนี้ไอเดย์ผิดไป2รอบแล้วไปรอบต่อไป รอบนี้เริ่มยากขึ้นแล้วด้วยค่ะ
ตอนนี้
โอ้ย
ตอนนี้พี่ขอขยำได้ไหม
เฮ้ย
ขอจับได้ไหม ไม่น้ำหลวงวะ
พี่เด
สัตว์เลย
พี่เด
เอาไอ้กล้อง
มาจุงเจ้าตกลงไผ่สิกิน
ไอ้ตา
เปิดป่ะ
ไม่ต้องทายใครนะ
เฮ้ยไอ้ตาหันมาก็แบบเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เก็บส่งมาโยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่เก็บหน่อยเลยล่ะ
เก็บอาการหน่อยเลย
ขอให้เก็บอาการ
คนอ่ะ
ไปขึ้นบน ไป
โอ้ย
น้ำมวย
ไอ้เหี้ยแม่งตาแดงกลับ
ต้องเสนอมาดิ
โอ้ยไม่ต้องแล้ว
ไม่ใช่พี่ก็ได้
ทายถือกะรอบวงด้วยค่ะ
เอา
เอากินพวกมึงกินเลย
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
หน้าเหมือนเดิมเลยเนี่ยหน้าเหมือนเดิมเลยเนี่ย
อย่า
ให้พวกมันแก้ตัวแล้วกันนะ
ได้
โอเค
เอาเลย เปิดตา
ไอ้ต้า
ไอ้ตาเป็นคำตอบที่ ปาแมน
กรรมการก็ดังเลยจังเลยกูสงสารน้องใครบอกน้องว่า
กรรมการก็บิ้วอยู่บิ้วอยู่
ไหนอยู่เนี่ยกูสงสารไหน
เฮ้ยเฮ้ยเราชนะแล้วเราชนะแล้ว
ชนะแล้ว
รอบนี้เราชนะ
ฮะ
รอบนี้เราชนะ
หูดับ ครับผม
ไปผิดไปหนึ่งไปถูกไปหนึ่ง
เอามาหนึ่งมามันจะไปกินยากอะไรวะไอ้เหี้ย
เม็ดอันนี้นะ
มีเม็ดให้ด้วย
แซ่บ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมีเม็ดมาด้วย
ทีมงานคุณภาพพี่ไง
ปากกาลองเก็บปากกาเก็บปากกาเก็บ
เคี้ยวพร้อมเคี้ยวพร้อม
นี่ก็ยิงจังเลยเฮีย
ค่ะรอบนี้ด้วยค่ะ ปักพริก
ไม้กินเผ็ดจะไม้กินเผ็ด
มารอบนี้พี่ขอจับ
ใบนี้แน่นเว้ย
นี่แน่ไม่เคยแน่
ไตไต
ไตไต
มีเปอร์เซ็นต์รอดเลย
ทั้งสี่คนตกลงกันใครสิเป็นคนกิน เอาเลยดิ เปิดตาค่ะ
เชี่ย
ตาแดงตาแดงตาแดงเว้ย ดี
ผู้ใดไป
พี่ก้อง
นานจังวะนานจังวะ ไม่มึงนี่โคตรนานเลย
มันหลุดตั้งหลายรอบเลย
ไปเกมต่อไปเอาเริ่มเลยเริ่มใหม่นะ
กินก่อน
อะไร หมด
อย่างเงี้ย
ไปเลย
เก็บ
เก็บดิลองเก็บดิ
1 2 3เฮ้ย
เก็บปากกา
ไม่มีใครอยู่
ไหน โอ้โห
คอยก็ขอหาใครกัน
ใครอยู่
น้ำน้ำ
เอาไมโครโฟนอ๋อเอาไมค์ให้น้องหน่อย
เอาอย่าง
เอ้าเริ่ม
ตกลงกันผู้ใดสกิน เปิดตาค่ะ
กล้อง
ไอ้กล้องเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เปิดกล้อง
ผมถูกใช่ไหม ก็ดูหนังกล้องเลย
จะตอบแล้วนานแล้วก็ไม่ตอบเลย
ตอบกล้องตัวสั่น
ไอ้สั่นหน้านิ่งแต่ตัวสั่น
คนละเม็ดหยิบ
บอกเลยเผ็ดทุกเม็ดอะ
แนวแซ่บได้นี่
1 2 3
เอาไปไว้ไกล
ๆไกลๆอ่ะเร็วๆแล้วครับ
ไปเดี๋ยวไปรอบสุดท้ายกัน
ก่อนไปรอบสุดท้ายไปกินน้ำก่อน
ไปจ้า นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้ว วาซาบิ แนวแซ่บ
แซ่บบอสวื้อบอสแหม่
เป็นไร
มีแต่
จะพูดแต่ก็มีปั๊บนะแหม
จับฉลาก
โอ้ยทำไมน้ำหลวงวะ ไม่เอาหน้าไม่เอาหน้า
โอ้ย
ไอเด็ก
พี่เจมาแก
กูเยอะอ่ะ
เออพี่เจมาแก
ตาเอาแม่เลย
ลองใครสิกิน
ใครจะกิน
เดี๋ยวพวกให้พวกคอย พวกคอยให้ซื้อมาสิโต๊ะลงกันเลยหรือเบอร์
โอ้ยอยากกระแดกพูดเลยสัตว์เลย ตาได้ยัง
ยัง
นะ
เปิดตา
เฮ้ยเมื่อกี้กล้องชัดๆเลยว่ามันฟอร์มไม่แก้เหี่ยวช้อนเลยสัตว์มีอันนี้แต่ต้องปากผมผิดปกติ ไอ้นี่มีน้ำตาคอ ไอ้นี่หน้าแหย่ เฮ้ย ไอ้นี่ เกี่ยวกับขันนี่อยู่ ไอ้บึ้ง ไอ้บึ้ง
ไอ้เบิ้ง คือคำตอบที่ผิด
มันเผ็ดโคตรนานเลยพี่กันนั้นอ่ะ
อ้าวแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เผ็ดพริกกันนู้นนี่
ไอ้สัตว์ข้าทำเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เหี้ย อยู่เนี่ย แต่ต้าตาน้ำตาคอ
ใช่ใช่ใช่แล้วทายไม่ถูกได้ไงวะ
เกินต้าน
เฮ้ย ยอดมากต้าแน่นอน
ยอดมากเลย
ไม่ขอกินได้ไหม
อ้าวนี่ของมึง
บอลพี่ได้ไหมเปิดจะเป็นกำลังใจไง
ดุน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 แล้วก็เชิญ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยขึ้นจมูกดึงมันออกมา
ดึงดัน
อ๋อทิ้ง
ขอแก้ผ้าอีกที
เฮ้ย
ตัว มีรอบแก้ตัวเด้อ
จ้ะ ยัง
เปิดตา
อีทำไมมันทำเสียงหลายคนยังวะ ว่าไอ้ตาเบิ้ล เมื่อกี้มึงเผ็ดหลายรอบเนี่ยนี่ไม่น่าใช่ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ทายใส
ไอ้ไตเป็นคำตอบที่
ต้า ด็อกเรด
มึงไม่รู้จริงๆเหรอไอ้สัตว์ เฮ้ยเก่งสุดยอดไอ้สัตว์แล้วหน้าแม่งแบบเบี้ยวไปเลยไอ้เหี้ย
หน้ายุ่งเป็นหัวเข่าใหญ่
ไอ้เหี้ยเนี่ยแล้วก็วิเคราะห์ซะช้าเลย
ป้อนไปนี่นะ
มาโอเคพี่
ป้อนมา
ป้อนให้พี่หน่อย
หมายถึงคนนี้ เกือบมึง
เฮ้ย เฮ้ย อะไร ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ให้เราไปเลย
ไอ้เหี้ยกูยังวิ่งอยู่เลย เฮ้ย
ต้ายอดพี่ต้าพอแล้ว
ไม่ต้อง
พอแล้ว
มันรู้แล้วว่ามึงกิน
ต้ามาแล้ว เก่งแล้วพี่อ่ะสุดยอด
ทำดีมากพี่
ไม่ต้อง
ไปพี่
ไม่ต้องออกอาการให้มันรู้แล้วมันรู้แล้วว่ามึงกิน
ใช่
เดอะแบกเลยเนี่ย
กินไม่รู้สึกอะไรเลย
สุดยอดเลยถ้าไม่ได้พวกมึงนี่กูแย่เลย
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องชัยโสโลเด้อจ้าไปแล้ว บ๊ายบาย
ก่อนไปเต้นหนึ่งรอบ